ทุกคนก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับผมก็เรียก Honkai Star Rail ก็อ่ะ วันนี้ก็เล่นเกมก่อนเลย <laughs> ก็มีท่านคนวันนี้ก็ มาบอกว่าอ่ะผมเก็บ เราไฟไว้ทั้งหมด100 roll แล้วแล้วเพื่อนๆอ่ะเก็บไปเท่าไหร่แล้ว ก็หลังจากที่ตัวเกมเปิดเผยมาใช่ไหมว่าไฟไฟ mechanic อะไรบ้างถือว่าเจ๋งดีนะ คือ skill นางแบบปกติเว้ยจะเป็นไฟไฟแต่พอเรากด skill ตอนเดินแบบมันจะเป็นการโดดแล้วได้คลิปลงมาใช่ไหมแล้วก็ ถ้าเกิดเข้าสู่โหมดต่อสู้จะมี2 phase ของไฟไฟคือ phase ไอไฟปกติกับ phase ไอของไอร่างของไฟไฟที่คุมเองที่ถือดาบ แล้วก็ mechanic คือลดเลือดตัวเองแล้วก็ใช้ ใช่ปะลดเลือดตัวเองแล้วก็ตีปุ๊บได้เลือดเพิ่มแล้วก็แปะธาตุไฟใส่มอนหัวมอนศัตรู แล้วก็ mechanic คล้ายๆโรบินนั่นเองถ้าเกิดสมมติ ตัวแถบใช่ไหมทุกคนแถบมันแบบ ถึง turn แถบเมื่อไหร่ก็จะแบบทำให้แบบไฟไฟเกิดมาร่างปกติเพราะฉะนั้นไฟไฟถ้าเกิด เล่นกับพวกดึงหรือว่าทำ speed ไฟฟ้าสูงน่าโกงมากจะแบบสับรัวๆเลยน่าโกงมากไฟไฟ ซึ่งตอนนี้ผมก็เก็บไว้ทั้งหมด100 roll แล้ว ก็ไฟไฟตู้ที่ผมสังเกตไม่สังเกตหรอกที่เขาเปิดออกมาทาง official คือมีรูเหมยมาด้วยแล้วเน็ตก็ไปเลย มีรูเหมยมาด้วยผมเลยคิดว่าถ้าเกิดเหมยมาอย่างเงี้ยน่าจะโกงนะ เพราะว่าไฟไฟอ่ะที่ผมดูน่าจะเน้นเบรกอยู่แล้วเพราะว่าเล่นกับ MC กับเหมยเขาเล่นด้วยกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นตอนคนที่ไม่มีเหมยอ่ะผมว่าลำบากนะเพราะว่า <laughs> ไฟไฟบนนี้เหมยตรงเนี้ยคือโอ้โห พี่ชาย ก็ LC อีก LC เหมยผมก็อยากได้เว้ย ผมมีแผนว่าอยากเปิดไฟไฟสัก E2 แล้วก็ LC ประจำตัวอะไรเงี้ยแล้วโลน่าไม่รู้พอหรือเปล่านะ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติ ไม่หลุดเหรียญแล้วบอกไปอ่ะผมมีแผนว่าจะทำแฮมเบอร์เกอร์ให้น้องเพราะว่า ตอนแรกเคยผมใช้เงินไป200 หรือว่า 3,000ไม่รู้ซื้อแฮมเบอร์เกอร์ชิ้นเดียวกินเว้ย คือถ้าเกิดน้องมาเร็วไม่หลุด rate ก็ ทุกคนจะได้เห็นผมทำคลิปแฮมเบอร์เกอร์ให้น้องไฟไฟ ก็จะได้ E2 กับ S1 เนาะแล้วก็รูนเหมยอาจจะได้แค่ E เดียวพอถ้าเกิดรูนถ้าเกิดเหลือได้อันนี้มาแล้วถ้าเกิดเหลือก็จะไปอันนี้จะไปเปิดเหมยเพิ่มแล้วก็มาดูตัวละครเหมยกัน ก็เป็นตัว sup ที่ผมว่าน่าดีสุดในเกมละเล่นง่ายไม่ได้ทุกทีม นะฮะตัว sup หลายตัวผมแนะนำนะทำ speed สูงๆกับทำค่าให้เจ๊แกต้องการ คือผมทำเอฟเฟกต์ของนะแค่160อะคือว่าถ้าเกิดสมมติเจ๊แกดันไปสูงกว่านี้มันจะเกิน passive ใช่ไหมแล้วเพราะว่า passive เจ๊แกอยู่ที่180ถ้าจะไม่ผิดนะตรงท้าใช่ป่ะนี่ มันจะถูกสูงสุดที่ 180% เด็ดๆเลย แล้วก็ light cone ใส่เป็น Memory of the Past ถ้าเกิดผมได้โคนเจ๊แกมาผมสามารถโยก of the Past ไปใส่ให้ MC ได้เพราะ MC ผมขาดทำลายล้าง เด็กผมใส่เป็น2ทำลายล้างกับ2 speed เนาะคือ2เซตเนี้ยถ้าเกิดจะให้ดีอ่ะ ถ้าทุกคนแบบ อะไรนะ อันนี้คือแบบง่ายๆไงแต่ถ้าเกิดจะให้ดีคือใส่4เซตนี้ไปเลยจะโกงมากแต่ที่ผมไม่ใส่เพราะว่าผมมี MC ที่ใส่เซตนี้อยู่แล้ว เลยใส่มาบิวเอา stat ให้กับตัวละครมือเหมือนดีกว่าตอนนี้โคเซตมันนี้เลย อีรอนผมอีรอนหนึ่งเนาะเพราะว่าผมเปิดไป40 roll ออก2ตัวก็ถือว่าเจ๋งถ้าโชคดีได้ E 2ก็หวานเจี๊ยบทีมชิวว่าทีมไฟไฟน่าจะโคตรแรงเลย วันนี้คนดูเหมือนเอาวันนี้แล้วก็ MC กายภาพอะไร MC กีจิตภาพก็ทำ speed สูง ได้ stat ประมาณนี้ ฮะ light cone ประมาณนี้ทุกคนมันจะแดนๆเพราะว่าผมอยากได้อันนี้มาใส่อยู่ มีแผนว่าจะเปิดของเหมยให้มาใส่ให้เหมยอ่ะ ท้ายก็มานี้ทุกคนเดี๋ยวผมฟาร์มแล้วอัพเพิ่มละ ลิลิกก็เซตสี่เซตเป็นคนเนาะ จริงๆไปขโมยของลุงกันมาได้นะการ์เกอร์ผมมีของ ลุงกันเป็นเซซี่ speed สับได้ดีกว่าผมสับลุงกัน ขออนุญาตครับลุงกัน ความเร็ว8ถามจริงกัน ขโมยเลย สูงเท่าไหร่138ก็จะไม่ได้นี้ดิ มันต้องถึง145ดิ MC ว่า MC ผมก็คือจะแรงจัดๆเครื่องแรงเลยดิครับนั่นอะ สับกับนี้เลย เน้นถ้าผมเอาขอให้ MC หมดแล้วกัน ให้หมดเลยกันให้ทั้งใจเลย MC เท่ากันโอเค แล้ว 6.4ความเร็ว6ความเร็ว4โอเคได้ โอเคผ่าน ซีเท่าไหร่เนี่ย speed เท่าไหร่เนี่ยคุณน่าจะโคตรแรงเลย MC 161โอ้โห บัฟมันหมดเลย ดีก็ประมาณนี้ทุกคนเปลี่ยนเซตละอีรอนก็อีรอน3ถ้าว่าผมจะฟาร์มไปอีรอน4จะโกงมาก แสดงว่าลงกันอ่ะผมไม่ต้องใช้ไม่จำเป็นต้องใช้ละผมเปลี่ยนเป็นตัวละครอื่นมาซับดีกว่าให้ไฟ เป็นสปาร์เคิลดีกว่ามั้ง speed สูงๆ6 2กับ6 1เนี่ยก็มาแบบ โอ้โห สับกันมันหมดเลย ก็ ทำไมทุกคน แล้วก็ตัวละครประสานตัวหลักเนาะเน้นเป็นทำลายล้างสูงทุกคนจะโกงมาก ก็รอแล้วกันเพราะผมได้ไร้โคนของจิมเหมยขึ้นมาก็ทำให้MC จะได้ไปไกลมากเลยเพราะว่าอันนี้บวกไปอีก35ใช่ป่ะ โหเยอะนะเนี่ย35ไปก็170เยอะนะสูงนะ ก็คลิปนี้มีทุกคนก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับที่ติดตามชมนะครับผมไปแล้วทุกคนบ๊ายบายครับผมมารายงานตัวทุกคนว่าเก็บเท่าไหร่ละไปละบ๊ายบาย